ผมว่าคนที่จะโดนเอาคืนเนี่ย คือฝั่งของธรรมนัสมากกว่านะ ฮะและรอบนี้ ผมว่ามีหนังตัวอย่างนะ ที่ไปยืนผิดข้างแทงม้าผิดตัว บิ๊กโจ๊ก นะครับและรอบนี้ก็เช่นกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเกมทางการเมืองของพรรคพลังประชารัฐนะครับและเกี่ยวข้องกับธรรมนัส คณะของเขาที่ลาออกจากกรรมการบริหารซึ่งเข้าสู่กระบวนการกำจัดธรรมนัสออกจากพลังประชารัฐ
ดูหน้าผมก็รู้นะฮะผมน่าจะมีความสุขมากกว่า ได้พักบ้างเหนื่อยมา
จนถึงทุกวันนี้ก็คือยังไม่ได้มีการพูดหรือว่าเคลียร์กับพลเอกประวิตรเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่มีอะไรเลยผมไม่ได้ทะเลาะกับใคร แต่ส่วนใครจะคิดอะไรก็แล้วแต่เขา
แนวทางจากนี้ไปก็เป็นไปได้ไหมคะว่าจะเคลียร์กันเพื่อให้แยกย้ายกันก็คือขับกันไปเพื่อไปหาพรรคใหม่หรือว่าอยู่กันแบบนี้
ผมยืนยันว่าผมไม่ได้ทะเลาะกับใครนะฮะ อะไรก็ตามในการเมืองนะครับถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราคาดหวังเราก็ถอยออกมาดีๆ ไม่ได้หาเรื่องใคร
โดยส่วนตัวท่านกับพลเอกประวิตรคือยังความรู้สึกเป็นยังไงฮะยังเคารพกันอยู่เคารพรักกันอยู่
คือเราออกมาแล้วเราก็อย่าไปคิดอะไรมากออกมาแล้วคือออกมา
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะคะคุณผู้ชมค่ะรายงานสดนะคะคุณผู้ชมจากพรรคพลังประชารัฐนะคะ ก็คุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ การประชุมใหญ่ ประจำปีของพรรคพลังประชารัฐนะคะ คุณผู้ชมเรียกได้ว่าวันนี้ทางสมาชิกพรรคนะคะจากต่างจังหวัดก็เดินทางมาด้วยแล้วก็เมื่อสักครู่ค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ ก็เพิ่งเดินลงมาจากอาคารที่ทำการนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ได้มีการพบปะนะคะ คุณผู้ชมกับทางสมาชิกพรรคนะคะ แล้วก็แฟนๆนะคะ คุณผู้ชมก็มีการตะโกนนะคุณผู้ชมให้กำลังใจทางพลเอกประวิตรด้วยนะคะ บอกว่าลุงป้อมสู้ๆสำหรับ
คือพรรคพลังประชารัฐ ต่อไปนี้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ เราจะไม่มีการแตกแยกกันอีกแล้วนะครับ แล้วโปรดทราบว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการบริหารใหม่โดยใช้รองหัวหน้าพรรคเป็นผู้คุมพื้นที่ แล้วให้เลขาธิการพรรคเป็นฝ่ายสนับสนุน นะครับ และพรรคพลังประชารัฐจะยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของเรา เราจะทำเศรษฐกิจที่ทันสมัย นะครับ ทำให้ประชาชนเรามีชีวิตและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีชีวิตสดใสขึ้นนะครับเราจะช่วยกันทำเพื่อพรรคของเราจะได้เข้มแข็งต่อไปและประเทศชาติของเราจะได้อยู่ดีมีสุขต่อไปครับขอบคุณครับ
18:24 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ดังนี้ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นางสาวสุภามาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอิทธิสิริลัทยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายนภินทรศรีสรรพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ในการนี้มีพระราชดำรัสแก่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
รู้สึกยินดีที่ได้ มีโอกาสพบ ท่านนายกและรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในวันนี้ ก็ขอ ให้พร ด้วยความยินดี ให้ คณะรัฐมนตรี มีกำลังใจ มีความ มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้ถวายสัตย์ไปแล้ว เพื่อประโยชน์ ส่วนรวมของประเทศชาติและประชาชน ซึ่ง ข้าพเจ้าก็มั่นใจว่า จะปฏิบัติได้ อย่างดี ก็ขอเป็นกำลังใจให้ณโอกาสนี้และตลอดไป
ในนามพรรคเพื่อไทยมันไม่เหลือซากอยู่แล้ว นะครับที่จะไปสู้เรื่องกระแสกับพรรคประชาชน แต่เราลองดูว่าถ้าเขาไม่สู้เรื่องกระแส เขาเปลี่ยนแปลงตัวเนี่ยนะครับร่วมมือกับทุกพรรคการเมืองที่เคยลงรับสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยและบริหารการจัดการอย่างเดียวแบบราชบุรีโมเดลเนี่ย นะครับ
เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้า1วัน หลังจากที่พรรคพลังประชารัฐจะมีการโหวต นะครับ ปรากฏว่าธรรมนัส พรหมเผ่าพร้อมกับพวก 6 คนที่เป็นกรรมการบริหารพรรค ก็ประกาศลาออกจากกรรมการบริหารพรรค นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะลาออกแล้วก็สุดท้าย สมาชิกพรรค ก็เลือกให้พลเอกประวิตร เป็นหัวหน้าพรรค ไพบูลย์นิติตะวันนะซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคมาเป็นเลขาธิการพรรค วันอยู่บำรุงที่เหลือก็ไล่มาเลยฮะมาเป็นกรรมการบริหารพรรคทั้งหมด 24 คน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ประกาศชัดเจน ว่ามีเป้าหมายในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นสำคัญแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือกำลังเกิดอะไรขึ้น ประเด็นที่ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ ว่าง่ายหลังจากธรรมนัส พรหมเผ่าแยกปลาออกจากน้ำ แยกชั่วออกจากดี สิ่งที่ทำเห็นชัดก็ทำให้เห็นชัดเจนนะว่าใครอยู่กับพลเอกประวิตรบ้างใครไม่อยู่พลเอกประวิตร ถึงแม้ว่าน้องชายของธรรมนัส นะคนใกล้ชิดธรรมนัสอีก2คนอย่างอาจารย์แหม่มเนี่ย ก็ไปดำรงตำแหน่ง ในโควต้าของธรรมนัสธรรมนัสก็อ้างว่าเป็นใครก็ไม่รู้ที่แต่งตั้งอาจจะเป็นมือที่มองไม่เห็นก็ได้ นะครับไม่รู้ฝีมือใคร ในการแต่งตั้งรอบนี้ แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะ กระบวนการเช็คบิลธรรมนัสกำลังเกิดขึ้น นะครับเกิดขึ้นจากอะไรตอนนี้ก็ขับออกธรรมนัสรู้ตัวก็โดดหนี ตอนนี้ธรรมนัสไปอยู่ไหนพร้อมพวกย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทย หุ้นส่วนจำคำหมูให้ดีนะฮะ กระบวนการตอนนี้คือกระบวนการเช็คบิลธรรมนัสโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง คือกระบวนการเช็คบิลธรรมนัส นะครับการเช็คบิลธรรมนัสรอบนี้ เป็นการตัดสินใจผิดพลาดที่สุดของธรรมนัสเองนะ และเครือข่ายของธรรมนัสทั้งหมด นะครับหุ้นส่วนจับตามองให้ดีเราคงเห็นว่าการเมืองกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นะครับ อุ๊งอิ๊งตอนนี้โดนคดี ที่ 11 แล้วนะครับ ถึงขั้นจะร้องไห้ทีเดียว นะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่า มีคนไปร้องอีกคดี เกี่ยวข้องกับอุ๊งอิ๊งเกี่ยวข้องกับทีวีสอดส่องเกี่ยวข้องกับทักษิณ ไปร้องต่ออัยการสูงสุด นะครับ ก็ การที่สนธิยา ไปทำการร้องเพิ่มเติมเนี่ย ก็คงรู้นะว่าสนธิยาเป็นคนของใคร นะครับ ก็คงจะเป็นคำตอบนะ ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น คดีของธรรมนัสทราบว่า มีคดีที่คงค้างที่ปปช.อีก4คดี และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คดีเหล่านั้นถูกยื้อมานาน คดีตู้ห่าวก็อาจจะไม่ถึงนะแต่ไม่รู้รอบนี้จะกลับมาถึงหรือเปล่า นะครับส่วนริ้วล้อของธรรมนัส ไม่ว่าจะเป็นชื่อไม้ชื่อต้นไม้ชื่ออะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะไผ่เนี่ย หุ้นส่วนคอยดูให้ดี ลุงป้อมไม่เอาไว้แน่นอน นะฮะ และรอบนี้ลุงป้อมก็คงทราบดีเพราะที่ผ่านมาลุงป้อมไม่เชื่อนะไม่เคยเชื่อเลยว่าธรรมนัสจะหักหลังไม่เคยเชื่อเลย นะครับและลุงป้อมประกาศว่าความแตกแยกจากนี้จะหมดไป นะครับ คนหนึ่งที่ลุงป้อมยังเลี้ยงมาอยู่คือสันติ นะครับนากีนะว่าธรรมนัสรู้ได้อย่างไรนะถึงขั้นนกรู้ลาออกก่อนถูกขับออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรค เอาละกระบวนการเช็คบินธรรมนัส เริ่มต้น ในพรรคพลังประชารัฐ และกวนของพลังประชารัฐตอนนี้ นะครับถึงแม้ว่าบางคนจะถูกขู่ว่าใครเป็นกรรมการบริหารพรรคเดี๋ยวจะโดนเอาคืน นะครับ จากอีกฝั่งหนึ่งนะฮะใครเป็นกรรมการบริหารอยู่กับลุงป้อมเมื่อไหร่จะโดนเอาคืนผมว่าคนที่จะโดนเอาคืนเนี่ย คือฝั่งของธรรมนัสมากกว่านะ ฮะและรอบนี้ ผมว่ามีหนังตัวอย่างนะ ที่ไปยืนผิดข้างแทงม้าผิดตัว บิ๊กโจ๊ก นะครับและรอบนี้ก็เช่นกันถึงแม้บิ๊กโจ๊กจะกลับมาหาลุงป้อมแล้วนะ มาขอลุงป้อมหลายต่อหลายรอบให้ช่วยโน่นนี่นั่น แต่ลุงป้อมก็ใจดีรักลูกน้อง นะครับลุงป้อมไม่เคยเชื่อเลยว่าจะถูกธรรมนัสหักหลัง แต่วันนี้ลุงป้อมคงได้เห็นเชิงประจักษ์แล้วล่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น หลักกลยุทธ์ที่ลุงป้อมเขากำลังเดินเขาเรียกว่าแยกดีออกจากชั่ว นะฮะแยกน้ำออกจากปลานั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เผื่อพี่น้อง ได้ยินและมีความรู้สึกคล้ายๆกัน อย่าคิดว่ามันเป็นเพลงเลยนะครับ หวนให้คิดถึงชาวบ้านบางระจันแม้เรื่องราวในวันนั้น เราไม่ทันจะได้เกิด ถ้าลองศึกษาประวัติศาสตร์ดูบ้างเถิดเพื่อสำนึกจะบันเจิด กับพี่น้องร่วมชาติไทย ในครั้งนั้นต้องเสียเดิมพันด้วยกรุงศรีเหตุปัจจัยพ่ายภัยรีคือสิ่งที่ควรจำไว้ ต่างเวลาต่างศัตรูแต่หัวใจ ของสงครามครั้งไหนไหนแพ้ชนะไม่ต่างกัน ท่านแนวหน้าหลังน้ำตาออกมาสู้ฝ่ายปกครองหน้าอดสู้เต็มไปด้วยคอรับชัน คนในชาติขาดซึ่งรักสามัคคีกันเหมือนเรื่องราวบ้านบางระจันมันกำลังจะย้อนมา สุดแต่ใจใครจะคิดเห็นแบบไหนอาจจะช้าแต่ไม่สายดีกว่าปล่อยตามยถา ศึกครั้งนี้อาจใหญ่หลวงกว่าทุกคราแยกดีชั่วลดอัตตาแล้วรวมฟันฝ่าไปด้วยกัน ศึกครั้งนี้อาจใหญ่หลวงกว่าทุกคราสำนึกดีชั่วแล้วลดอัตตาเพื่อร่วมฟันฝ่าไปด้วยกัน